ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะลำดับต่อไปนะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายประจำปี 2565 ถึง 2566 ในโอกาสนี้ขอเบิกตัวผู้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพายจำนวน 76 รายดังรายนามต่อไปนี้ ท่านทวิติจาภรณ์ช้างเผือกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิวนาถนันทพิชัย ทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย รองศาสตราจารย์ดร.สุรินทร์ไหมศรีกรด อาจารย์ดร.นิรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ตริตาภรณ์ช้างเผือก รองศาสตราจารย์ดร.เกียรติกำจรกุศล อาจารย์ดร.สัจจารีสิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิมาพรเพชรแก้ว อาจารย์ดร.นภารัตน์ชูเกิด รองศาสตราจารย์ดร.วรวรรณพันพิพัฒน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมใจหนูพึ่ง ติตาพรมงกุฎไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชวนันท์ขุนดำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีดาสันสาคร อาจารย์สุธีระทองขาว นางจันจิราศรีราพร รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวีรนุช นิพาธร นางสุภานีเพชรานันท์ จตุรถาพรช้างเผือกจำนวน 25 คน นายกรกฎบุญอมร นายณัฐพลจันทนา นายธนูศิลป์แก้วพิชัย นายธมยศไกรนรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธัญวัฒน์ ลิมปิติ นายปรีชารัศมี นายพานุวัฒน์ช่วยอนันต์ นายสุภชัยทิพย์ภักดี ว่าที่ร้อยเอกสราวุธอินปิน ว่าที่ร้อยเอกสุภชัยปลักปลา นายอาวุธแก่นเพชร นางกิติพรศรีเพชร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จริยา ศักยโรจน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทิราวงศ์เนน นางสาวฉัตราพันธ์สมตน ผู้ช่วยศาสตราจารย์น้ำฝนฤทธิภักดี นางนิพาพรแก่นเพชร นางปรีดาโชติช่วง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภักพิมล อึ่งเจริญวิวัฒน์ นางพัชราภาศรีเมือง นางศิวฉัตร ตันทวีวงศ์ นางสันทัดสารักษ์ นางสาวอาภาพัฒน์ โรจนะธารา อาจารย์อุษาน่วมเพชร จตุรถาพรมงกุฎไทยจำนวน7คน นายชนะสุรสาร นายสรพงษ์ธินกร นายอนันเดชศรีราพร นางสาวนุภาวีณฤทธิ์ นางสาวพรศรีชื่นชม นางอมรรัตน์แก้วคำ เบญจมาภรณ์ช้างเผือกจำนวน2คน นายโกศินทร์สิริรักษ์ ว่าที่ร้อยตรีอัครายุทธรังสิมันตุชาติ เบญจมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน27ราย นายโกศลช่วยอุปการ นายยานวุฒิอุดมศรี นายณัฐวุฒิเนื่องอุทัย นายสราวุธปานประยูร นายสุทธิพรคณะโส นายอนุรักษ์คงคิด นายอัครเดชคงขำ นางสาวกฤษณีศรีเมือง นางสาวชนทิชาปานแก้ว นางทัดพิชาสิริรักษ์ นางสาวธีรนันท์ชำนาญกิจ นางนันทพัฒน์เหมธานนท์ นางสาวนาฏนราช่วยสถิต นางสาวนิธิวรรณพรหมแก้ว นางสาวพัชยาแซ่โง้ว นางสาวพาขวัญหมายปาน นางสาวพุทธพรชุมแก้ว นางภัทราหลักเพชร นางสาวพัฒนรินทร์อิสระพิทักษ์กุล นางสาวมณีรัตน์ศรีสุขใส นางสาวรัฐพรพลัสศึก นางสาววริศราวนันตระ นางสาววิธัญรัตน์บุญทองช่วย นางสาวแวววันอินขัน นางสาวสลักฤทัยธรรมสารกอง นางสาวสิรินาถสัพพบพิตร นางสาวสุนารัตน์ยอดระบำ และนางสาวอาภาพรจิตประภัย รายนามลำดับการรับของที่ระลึกปฏิบัติงานครบ 25 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นิชนันท์ กิติพัฒนบวร นางสาวกนิษฐาเอียดมาก นางสาวสุมาลี สุโขพล ดร.เปรมฤดีนุ่นสัง นายสมศักดิ์บัวผัน นายสุบันกูมาด จากส่วนบริการกลางนะคะ ขออนุญาตเนื่องจาก อยากให้ทุกท่านได้ทราบหน่วยงานด้วย นางชูใจช่วยชู ส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา นายชัชพลยิ่งดำนุ่ม ส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา นายภราดรจีนชาวนา ส่วนส่งเสริมและพัฒนานักศึกษา รองศาสตราจารย์ดร.กฤษณเดชเจริญสุธาสินี สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ นางปิยธิดาเกิดทองมี ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวเจนจิราโยธาศรี ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายพานุวัฒน์สุขคง ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางนิพาพรแก่นเพชร ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายพานุวัฒน์ช่วยอนันต์ ส่วนอาคารสถานที่ นายไกรสอนสายวารี ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิวนาถนันทพิชัย ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา นางกิติพรศรีเพชร ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา นายณัฐพลจันทนา ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา นายปรีชารัศมี ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา นายธนูศิลป์แก้วพิชัย ส่วนอำนวยการและสารบัญ นายอนันเดชศรีราพร ศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพ ลำดับต่อไปจะเป็นการรับของที่ระลึกในการปฏิบัติงานครบ 30 ปีค่ะ ท่านแรก นางวรรณานินพัฒน์จากสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ นางสุภาวดีสารพงศ์ส่วนแผนงานและยุทธศาสตร์ นางสาวมนฤทัยอินแก้ว ส่วนสื่อสารองค์กร นางสุภานีเพชรานันท์ส่วนสื่อสารองค์กร นางจันจิราศรีราพรส่วนการเงินและบัญชี และนางศิวฉัตรตันทวีวงศ์ส่วนการเงินและบัญชี ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านนายกพักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีมอบโล่รางวัลศิษย์เก่าจำนวน 6 ท่านนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นผู้มอบศิษย์เก่าดีเด่นด้านความสำเร็จในอาชีพและหน้าที่การงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฟาริดาเจอะศิษย์เก่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ ลำดับที่2นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริวัจนาแก้วผนึกศิษย์เก่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ ลำดับที่ 3 ค่ะ นายทัศสิน อินทานนท์ ศิษย์เก่าสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร ลำดับต่อไปเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม เภสัชกรหญิงอารยาบุญมี ศิษย์เก่าสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ ศิษย์เก่าดีเด่นด้านทำคุณประโยชน์ให้มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิง กันฤทัยสังคโน ศิษย์เก่าสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ ลำดับต่อไป ศิษย์เก่าดีเด่นด้านผลงานทางวิชาการและนวัตกรรม อาจารย์ดร.เกวลิน อังคนานนท์ ศิษย์เก่าสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกสภาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ศิษย์เก่าขอเรียนเชิญเลยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกับท่านอธิการและท่านนายกสภาเป็นภาพแรกขอเรียนเชิญค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับศิษย์เก่าทั้ง 6 ท่านนะคะ ท่านคือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับศิษย์เก่าของเราทั้ง 6 ท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ผู้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ ถ่ายภาพร่วมกับท่านอธิการและท่านนายกค่ะ